ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ๆกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งฟีเจอร์ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ Toyota มีชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องกระบะที่ทนทานไว้ใจได้ และในรุ่น Travo ของ Hilux ครั้งนี้พวกเขาตั้งใจทำให้รถดูหรูหราทรงพลังและอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและบึกบึน ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตะแกรงใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวคมที่รับกับกันชนอย่างลงตัวทำให้ดูแข็งแรงและสปอร์ตเส้นสายรอบคมชัดโป่งซุ้ม ล้อที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ช่วยให้ตัวรถดูพร้อมลุยทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีล้อแม็กรูปแบบใหม่ ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นและดีไซน์ท้ายรถที่สปอร์ตขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดและฝาท้ายออกแบบใหม่ โตโยต้าต้องการให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่สมรรถนะดีแต่ยังโดดเด่นบนท้องถนนอีกด้วย มาดูกันที่เครื่องยนต์ Hilux Travo ได้รับการพัฒนาใหม่ ทั้งในรุ่นดีเซลเทอร์ และรุ่นเบนซิน สมรรถนะสูง โดยขึ้นอยู่กับตลาดที่วางจำหน่ายกำลังเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ดีขึ้น ทำให้บรรทุกหนัก หรือขับบนเส้นทางทุรกันดารได้สบายระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งใหม่ ให้ขับบนทางเรียบได้นุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในการลุยออฟโรด โตโยต้าลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารลงได้อย่างดีทำให้การขับขี่เงียบและสบายยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเลือกขับแบบ สอง ล้อหรือ สี่ ล้อขับเคลื่อนรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการลุยหนักได้ครบถ้วน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าจัดเต็ม เพื่อให้ Hilux Travo ดูหรูหรา และสะดวกสบายมากขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ ทันสมัย มาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังในรุ่นท็อป และยังมีที่เก็บของมากมายเบาะนั่งรองรับสรีระเหมาะกับการเดินทางไกลพื้นที่นั่งกว้างขวางทั้งด้านหน้า และด้านหลัง อีกทั้งยังเสริมด้วยระบบความปลอดภัย และช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ด้านราคา Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือราว สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หรือ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นท็อปครบทุกออปชั่น เมื่อพิจารณาจากดีไซน์ใหม่ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากในตลาด นี่คือการรีวิวเจาะลึก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่แข็งแกร่งสปอร์ตและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ยังคงสืบสานตำนาน Hilux พร้อมเพิ่มความทันสมัยที่ผู้ใช้งานยุคนี้ต้องการ